ส่วนนี้เป็นตำบลไพรนกยูงนะครับ อำเภอหันคาครับ โอ้เป็นนกยูงที่ สวยงามมากเลยครับ เที่ยวเมืองปักษาหันคาพาเพลินนะครับ อันนี้ก็มาถึงท้ายขบวนแล้วนะครับ